นี้ผมถามท่านพี่น้องว่าวันนี้เราเห็นลูกของเราแต่งตัวออกจากบ้านโชว์วันนี้เราเห็นเมียของเราเห็นพี่เห็นน้องของเราแต่งตัวออกจากบ้าน โชว์หุ่นโชว์สวยโชว์ความงามวันนี้เราเห็น เมียของเราลูกของเราพี่น้องของเราที่เป็นผู้หญิงโชว์หุ่นโชว์ความงามโชว์ความสวยโชว์น้ำเสียงโชว์ฟิตนะห์อยู่ในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นโชว์น้ำเสียงโชว์ร้องเพลงมีภาพประกอบหน้าตาประกอบเพลงโชว์หุ่นโชว์ สิ่งที่มันเกิดฟิตนะห์อยู่ในโซเชียลมีเดียวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องเราต้องตักเตือนนะ เราต้องตักเตือนบุคคลต่างๆเหล่านั้นให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นความผิดและผมถามกับท่านพี่น้องว่า วันนี้เนี่ยทำไมล่ะแม่ถึงไม่กล้าเตือนลูก ทำไมผัวถึงไม่กล้าเตือนเมียเพราะอะไร ท่านพี่น้องรู้ไหมวันนี้เพราะอะไรทำไมวันนี้แม่ถึงไม่กล้าเตือนลูก ทำไมวันนี้สามีถึงไม่กล้าเตือนภรรยาบางทีบางคนเนี่ยผมบอกว่าแม่กับดีใจด้วยซ้ำที่ลูกแต่งตัวแบบนั้นโชว์อยู่ในโซเชียลแม่ดีใจด้วยซ้ำที่ลูกแต่งตัวแบบนั้นเดินออกงานสามีดีใจที่เมียกูคนเห็นแล้วว่าเมียกูสวยเมียกูหุ่นดีสามีพอใจด้วยซ้ำ ท่านพี่น้องผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมันใกล้เข้าสู่โลกยุคสุดท้ายมันใกล้เข้าสู่วันกิยามะฮ์ที่รอซูลได้บอกไว้ว่า ญิบรีลได้บอกกับท่านรอซูลว่าท่านพี่น้องฟังนะแล้วมันจริงไหมล่ะวันนี้เนี่ย พ่อแม่เนี่ยไม่กล้าเตือนลูกเพราะวันนี้ลูกมีอำนาจมากกว่าพ่อแม่ลูกเนี่ยเลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินพ่อแม่พ่อแม่จึงไม่กล้าว่าลูกลูกจะไม่ดียังไงจะดื้อยังไงจะโชว์หุ่นโชว์ความงามยังไง เอาพูดง่ายๆมันจะ นิสัยแย่ยังไงก็แล้วแต่แม่ไม่กล้าว่าเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยลูกเนี่ยมันเป็นเจ้านายเราหมดแล้วลูกเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าเราหมดแล้วเป็นเหมือนหัวหน้าเราเราว่ามันไม่ได้แล้วสิ่งนี้ใครบอกนบีได้เตือนเราไว้แล้วท่านพี่น้องดูนะรอซูลได้บอกกับเราว่า ครั้งหนึ่งท่านรอซูลถามกับญิบรีลฟังให้ดีนะท่านพี่น้องไอ้ขอโทษญิบรีลได้บอกกับท่านรอซูลว่ามุฮัมมัดจงบอกฉันซิว่านะ เครื่องหมายของวันกิยามัตเนี่ยคืออะไรเครื่องหมายของวันกิยามัตเนี่ยคืออะไร นะ คำตอบก็คือ คำตอบก็คือการที่ผู้หญิงเนี่ยนะการที่ผู้หญิงที่เป็นทาสเนี่ยทาสหญิงจะออกลูกมาเป็นนายก็คือแม่เนี่ยคนที่เป็นแม่เนี่ยจะออกลูกมาเป็นเจ้านายของตัวเองจะ